น้ำเฮาเป้งเช้านี่ก็แห้งแล้วบัดนี้เสอะไปหาปลาก่อนบัดนี้หางมปลาก่อน เอ็ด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 เอ้ย
เฮ้ยมึงอย่าเฮ็ดแห้งนะ
ค่อยค่อยได้แล้วได้แล้ว กลับ ได้แล้ว
บ่ได้มาจากตัวเด้อ
ตัวไงเฮ็ดศอกตัวเลยป่า เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ เฮาสิมาเป้งน้ำหน้า เป็นเพื่อจริงเป้งเป้งนะเพราะว่าข้าวเฮามัน แก่แล้ว แก่แล้วเฮาก็สิเกี่ยมเกี่ยว เกี่ยวนี่เฮายันยังน้ำยันยังขี้ตมหั้นนะ เฮาก็เลยเป้งให้มันแห้ง เป้งให้มันแห้งเพื่อสิเฮาเกี่ยวข้าวเนาะ เป้งก็บ่เป้งละลาได้เป้งนี่ก็เฮอหน้านี่นะมันมีป่า เนาะ เป้งมันแห้งแล้วเฮาสิมาเอาป่า แต่พี่น้องเอ้ย ป่ามันสิหลายหรือมันหรือว่าสิน้อยซำเลย ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ <laughs> เอาซื้อแยงดักไว้ตอนเฮาสิเป้ง ยันป่าลง เอายันป่าลง เอาแยงมาดักไว้ก่อน เบ็ดรถบ้าอย่างนี้ ปีนี้ฝนดื้อ ปีนี้ฝนตกดี ฝนตกดีรถ ฮอดเดินชิปเลย น้ำอยู่กลางเดินน้ำอยู่ เธอหน้าอยู่โน่นนี่ มันยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวสิมาเป้ง เป็ดเป็ดจัดการป่า ถ้าเบิ่งตอนมันแห้งเด้อ พอละตัดไปเบิ่งตอนมันแห้งพอละบาดนั้น สิได้ปลาวะ สิมีบ่ปลา เอาสิพามาเบิ่งตอนมันแห้ง พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ไปงมป่าน้ำแห้ง
ไปงมน้ำปลาแห้ง
น้ำน้ำเพชรเด้อ
ในน้ำเพชรเด้อ
ไปไปเอ้เย่เย่น้ำแห้ง
น้ำแห้งแล้วเย่เย่
น้ำหับเป้งเสานี่ก็แห้งแล้วบ้านนี้เสือ
เป่งห้าวเลยน้ำแห้งแล้ว
ไปหาปลาก่อนมานี่หางมปลาก่อน
งมปลา
เอ้เป็ดน้อยก็ลงเลย ลงไปหากินปลาอยู่ในวับวับวับอยู่นี่
เป็ดน้อยก็ลง เพราะว่า
หางมปลาก่อน งมขี้ตม
เขางมปลาด้อน
จักสิได้เลยบ่จักกระเป็ดกินหมดแล้วก็ไปจัก
เป็ดกินเนื้อ เออ
หางมปลาเด้อ โอ้เป็ดลงลุยก่อนละ เป็ดลุยก่อนแล้วจักกระเป็ดเป็ดกินหมดแล้วก็ไปจักปลานะ น้อยเอาเสียมาหน่อยเด้อ คือน้ำยังแถวนี้ยังขัง ไปซะเบิด
เยี่ยฮ้อนน่ะพัดลมจะพัดเยี่ยเย็น เย็นไม่แห้งแล้ว สบายดีสบายผ้าน้องไปบ้าน
เป็ดมั่วมาแล้ว
กินบ่ได้เป็นน้อย ผู้ยางมา
ต่ำกล้องเด้อต่ำกล้องเด้อแบบนั้นเด้อ
มีบ่เป็น
เห็นหกป่าเลย หก
มีบ่ป่านะว่ามันบ่มี
ปลาใช่ไหมปลา
เอออืม
อ้าอ้าอ้าโทรศัพท์หาอันนั้นได้ขนาดใดเอาละ
อืม อืมอย่าอย่าไป
จับไว้นะจับ หาปลาเลย บนหายพี่ได้ พื้นพี่ได้ <laughs>
มันหานะดิ
เดี๋ยวปลาปลาปลาหน่อย เอาไว้กูถ่ายกล้องอยู่ <laughs> ปลา เห็นแล้วเห็นแล้วปลา เห็นป่ะพี่น้อง ปลาปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงเลาะๆอยู่นะ ปลาปลาเห็นแล้ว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  ปลาปลา <laughs> เดี๋ยวพูดนะ พูดนะ แต่ก็ว่าบุมีปลามีเฉย ปลาลายนะต่ำๆนี่มันหักเข้า ตึบไปแล้วนี่ เข้าตึบ ลึก น้ำกับ บ่มันอั้งเลิกมันบ่เห็นปลา ปุ๊กอะ นี่ปลาปลานี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขี่มันนี่ สองโตโตมันก็ใหญ่นี่เอาไหมน้อย
ทีเลย
เดี๋ยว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 บ่
อืม
มามางมปลา ด้วยขี้ตม สองสามตัวน้อย อืมเห็นบ่
นี่จะคูนะ
สาม นี่สามตัวฮะ อืม เห็นลุยลุย แต่ตอนมึงไปเจ็บบ่ เฮ็ดไปแล้วไปแล้ว เฮ็ด
โอ้
ได้ตัวเดียว ไปบ่ป่าไปแล้ว ป่า บ่ แล้ว
ปะปะเป็น
นี่นี่นี่ มาอยู่นี่เลย เด้เด้ ขี่มัน
บ่ เดี๋ยวอ่ะอยู่นี่สามตัวนะ
โอ้โห
สามตัวสาม
ถ่ายนะถ่ายนะ
นี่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 สี่ตัวสี่ตัวนี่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 
นี่ โอ้โอ้งาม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  มางมปลางมปลาเอ็ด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 เอ้ย
เฮ้ยมึงเย็นแห้งมั้ย
ค่อยค่อย ได้แล้วได้แล้ว กลับ
อืมดูได้มาจากตัวด้วย
ได้แล้ว ตัวไงเฮ็ดศอกตัวเลยป่า ปกติเขาว่า จับป่าสองมือว่ะอันนี้ สองมือก็ป่าสองตัวจับได้ละ
อืมเด็ดตัวนี้ตัวนี้ละ
โอ้ตัวบักเงือเงือ ไปพูดละพูพู
เอาลงมาพี่อันนี้
เอาลงมาลง เฮ็ดแล้วพูดนะปลาตัวเยอะเด้อ พี่น้องเห็นปะ ตุกเงือเงือ มัน อยู่หน้าเข้าเลยนะปลานะ เป็ดโกนมันเนี่ยมันจึงไปมันไป
เดี๋ยวเห็นลูกเห็นลูกกำลังจะจี้
ไปแล้วคุณนะ พี่น้อง ได้ปะ เนี่ยได้เลย โอ้หมวนเนี่ยแต่ก็มันเต็กป่ามันหลาย หา บุปลาเขาอยู่หาไป เขามันตึ๊บพิลึก มันเลยบ่เห็น อืมเห็นปะ เขามันกระตึบโทมโห มันงามเลย แถวนี้นะ เขามันตึบเต็มหมดเลย เขาก็สิพอเกี่ยวแล้ว เกี่ยวหมดเลย อะไรให้มันแห้งเป่งให้มันแห้งซะ มีแต่น้ำมีแต่ขี้ตม หาไปหามากก็ฮ้อนแดดเลย หาเนี้ย มันหกแน่ค่าย แต่สิหยุดก่อน พอได้กิน พอได้ปลากินง่ายละ สีเศร้าก่อนละได้พี่น้องเลย พักผ่อนก่อนฮ้อนแดดพอ ปลาได้ทั้งหมดแล้วนี่นะ เพราะว่าเป็ดไปขโนก่อนเลย มันกินหมดแล้วก็ไปจัก <laughs> เอาได้ชำนี้แหละ แต่เอาปลาน้ำแห้งมาอยู่เฮือหน้าครับ เอาเป้งน้ำเอ้อได้ปลาห้าหกเจ็ดโต พอได้แกงซื้อมาโบบกินข้าวเทง
เออ
กับร่างแกงปลาอยู่ที่ไปงม กับหลานน้ำเพชรและเอ้ย อ่า แกง ฟดบกบกอยู่นี่นะแกงใส่มาโบบไหซ้ำ
มาบอก
แกงมาโบบไหตอนเทงซ้ำกินแซ่บแซ่บอันนี้
กินกับแซ่บ
เออ กินกับไปเหรอ
กินกับปลา
กินกับปลา ปลาเอาอยู่สิเหรอ
เอาสุดกับหน้า
เอออีลาไปงมบ่ เออเต้นเต้นงามๆเนาะ ได้กินปลานะ เห็นบ่ คุณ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  <laughs> ตกเองได้
ผู้ชมเพราะ คุณผู้ชมจะใช่
แกงปลาซื้อมาบบ หอมคักได้มาบบ มาบบมันให้เฮานะ
โอ้ยเพชรเอ้ย
อ๋อ
ยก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 
ไอ้ชวนชวนอยู่
โซนโซนโซน
อืม
วิวิวิ
ไอ้คักก่อนนะ
สัก
มาเด้อกินข้าวเทงเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาปลามื้อนี้ได้แหละกับหลานกับเอ้ยแน่ มีแกงปลาปิ้งปลา มีตำมะฮุ่งกินข้าวเทง มากินน้ำกัน แซ่บๆเด้อ เอาขออนุญาตกินข้าวก่อนขอปิดคลิปก่อนเด้อ คลิปหน้าสิเป็นนั่นเลยก็อย่าลืมพ่อแม่ติดตามเลย พ่อแม่พี่น้องติดตามน้ำกัน ขอบใจหลายๆ ก่อนสิไปก็ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้แน่
กดไลค์กดแชร์
ขอบใจบ๊ายบายนะเพชรปิดคลิปดู
บ๊ายบาย
ปิดคลิปก่อนเด้อวันนี้
เออไปคลิปไปเด้อ
บ๊ายบายนี่
บ๊ายบาย
โอเค